เอ้า เชิญขอหน่อย เชิญบาดนี้
อันนี้อันจักบาทก่อนนี่คู่หนึ่ง
ฮะ คู่ละ 600 ครับ คู่
ละ 600 อันนี้มี FC จองไว้เบิดแล้ว
บ่ บ่ครับ
เตี้ย
ซุม FC เขาไปเอาไปเบิดแล้ว
จ้ะ
เฮ็ดขึ้นพร้อมกัน 20 กว่าคู่
ว่าตี้ไอ้อ้วนเนี่ย
ฮะ
ออกตี 1 ว่าตี้เนี่ย
ออกตี 1 ครึ่ง
เอ้า ออกเมื่อคืนนี่บ่
ออกเมื่อคืนนี่ครับ
อ๋อ คนนั้นออกลูก
เจ้าของก็เฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะ ควายก็เฮ็ดอยู่นี่ล่ะ
ออกตี 1 ครึ่งได้ลูกว่านี่จังหาก พ่อมันตัวใดน่ะ
โอ้ย ก็บอกช้างอุดรนั่นแหละ จะเมียง
อ๋อ ลูกช้างอุดร
ช้างอุดรนั่นแหละ บัดว่า คือจังออกมาเป็นสีนี่ คือที่หูมันแม่มันเป็นดอนก็บ่จัก
บรรพบุรุษ
แม่ดำพ่อดำได้ลูกดอนเสย อันนี้มันเป็นเรื่องแปลกเด้อเนี่ย
ของช้างอุดร
บรรพบุรุษ
แม่ของดอนเด้อล่ะ แม่ของแม่
โอ้ ยายมันแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้
แต่เพิ่นเบิ่งจังซี่มันจังค่อยสิงาม
แดนดอกกระเจียวแม่นบ่จ้า เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวสิชวนอันพี่แหลมนี่กับพ่อวัดไปยาม
คู่ละ 600 ครับนี่ บ่มีค่าส่ง มี
ถ้าอยากได้นี่สั่งมาทางไหนวะ
สั่งมาทางอันเบอร์โทรครับผม เบอร์โทรศัพท์
จ้ะ
098
ให้บอกนำแน่ ให้บอกนำแน่ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อัดก่อน อัดก่อน
098108
5478 ครับ
5478
ทวนอีกรอบหนึ่ง ผู้ใดอยากได้ขิกได้ขอนำไอ้อ้วนควายดอนเสียงดังดีไพเราะต้องโทรเบอร์หยังก่อไอ้อ้วน
0981085478 ครับผม
จ้ะ
เพราะออเดอร์เมื่อวานนี่ 10 คู่เพิ่นมาเอาไปแล้ว 10 คู่
โอ้
เหลืออยู่ 10 กว่าคู่
จ้ะ
แต่ว่าก็เฮ็ด
คู่เท่าใดก่อ
600
ขายคู่ 600 พร้อมส่งบ่จ้ะ
พร้อมส่ง พู้นละ ฮอดหัวกระไดบ้านพุ้น
ฮอดหัวกระไดบ้านเลยเนาะ
ซุมโคลี่เขาสิไปจัดการ
โคลี่
เออ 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 นั่น
โคลี่ บริการใหม่ที่โคลี่
เนี่ย ไอ้นี่นะ
เคอรี่
เออ เออ เคอรี่เนี่ย นี่ครับ นี่
เจ้าส่งทางใด
ไปรษณีย์ก็ส่งครับ โคลี่ก็ส่ง
โคลี่
ตอนนี้รับเฮ็ดขนาดเดียวเตี้ย
เฮ็ดขนาดเดียวครับ เพราะว่าบ่มีไม้สิเฮ็ด
ไม้น้อย
ขออันนั้นเพิ่นก็สั่งมาก็รับปากเพิ่นอยู่ดอก ขอไม้แก่นนั่น อ๋อ แต่ว่าผมบ่มีไม้ ช่วงนี้ผมบ่มีไม้
อันนี้มันความยาวความกว้างเท่าใดนะไอ้อ้วน วัดได้ วัดได้บ่
โอ้ย เท่าใดล่ะ
ประมาณจาก 2 นิ้วครึ่ง
2 นิ้ว 3 นิ้วนี่ล่ะครับ
จ้ะ
อันนี้เป็นขนาดน้อย
ก็ถือว่าเป็นขิกขนาดน้อย
ขอเบิ่งอันนี้นะ
ขนาดน้อย
แล้วก็อยากจะขอบอกว่ามันเฮ็ดยากกว่าขนาดใหญ่
อันนี้ประมาณนิ้วกว่าๆ จาก ครับ ความยาวของความกว้างของรัศมี
คันแม่นว่า
กลมๆ เนี่ยจ้ะ
คันท่อแบบ PVC ประมาณเท่าไหร่จักหุน
ประมาณ 1 นิ้วครึ่ง
เออ
จ้ะ ประมาณนี้ล่ะ
ประมาณ
แต่เสียงดังไพเราะอีหลีเด้
เอา
แล้วส่วนลูกมันนี่จ้ะ เพิ่นบ่ได้ใส่เป็นไม้เด้อพี่น้อง
ลูกกระดูกไอ้ขิกขัน ลูกไม้บ่เป็นขิกขันครับ คำว่าขิกขันเนี่ยคือกระดูกอย่างเดียว คันสิใช้ลูกไม้มันบ่มั่น
จ้ะ
มันบ่มั่น
คู่ละ 600 พร้อมส่ง
คู่ละ 600 พร้อมส่งนี่ แต่ว่าอัน เมื่อวานเนี่ยเพิ่นมาเอาไป 10 คู่ เมื่อวานเนี่ย มันก็เหลือส่ำนี้ล่ะ มาเอากับหม่องเลย มาเอากับบ้านเลยเมื่อวาน 5,000 บาท 10 คู่ 10 คู่ เฮาบ่ได้เสียค่าส่ง
โอ้
อันนี้ก็ยุติธรรมคือเก่า
จ้า
แต่ว่าคู่ละ 600 ก็ยุติธรรม ผมก็ได้เสียค่าส่ง
อ๋อ
เสียค่ากล่องค่าส่ง
จ้า
ก็คิดเอาทั้งท่าน แต่ว่าเพิ่นมาเอาเฮียนเนี่ย 5,000 บาท
จ้ะ
10 คู่ นี่
อันนี้ยังบ่ได้มีคนจองแม่นบ่
อันนี้บ่มีผู้จองครับ แต่ซุ้มเนี่ย
จ้ะ
ซุ้มเพิ่นเอาไปแล้ว
จ้ะ
ครับ
แสดงว่าพี่น้องท่านใดอยากได้ก็ฟ้าวโทรมาได้อจ้า
ครับ แต่ว่า
กิ่งกลาง กิ่งกลาง
เนี่ย สิแยกไว้เพิ่นคู่หนึ่งก่อนบัดใดอะ เพิ่นโทรมาเอาเมื่อคืนเนี่ย คู่หนึ่ง
เดี๋ยวสิรีวิวซอยมื้อนี้ ไอ้อ้วนควายดอนเด้อจ้ะนี่ นี่ก็คือขิกขนาดน้อย เราสิขายอยู่ในราคา 600 บาท พร้อม
คู่ละ ส่ง หรือว่าอันละ
คู่ละ
คู่ละ 600 คู่ละครับ
คู่ละ 600 สองอันนี่จะ 600
เนี่ย เพิ่นให้เพิ่นเบิ่งความแตกต่างกัน เปียงมันใหญ่กว่ากันจังซี่ เปียงค่อยขายส่ำกัน ถ้าผมเฮ็ดท่อกัน มันสิเสียงเดียวกัน
จ้า
เออ มิฉะนั้นแล้วมันสิบ่ม่วน นี่ เอาเพิ่น ผู้ใดบ่จักตัวผู้ตัวแม่ เอาเบิ่งตัวผู้นี่ นี่ นี่ นี่ตัวผู้นี่
มันสิเป็นอุกปุกติ
เออ นี่สิตัวผู้เสียงแหลม อันนี้ตัวแม่ นี่ เวลาเขาแขวนนำกันมันก็สิดังพร้อมกัน
จ้ะ มันสิเป็นประสาน
เออ เพิ่นเอิ้นขิกเกี้ยว ต้องเฮ็ดให้มันเกี้ยว นี่มันเป็นขิกเกี้ยว
บ่ว่าจะเป็นการส่งทางไปรษณีย์หรือส่งทางเคอรี่ ไอ้อ้วนเฮาก็จัดส่งได้
ครับ
หัวคันไดเฮียน
แม่น ฮอดหัวคันไดบ้านครับ ไม้ประดู่เลือด
จ้ะ
ทุกลูก บ่แม่นดู่ธรรมดาเด้ ดู่ธรรมดาเนี่ยมันสิบ่แดงปานนี้ ผมบ่เอา ผมบ่ใคร่เอา เพราะว่าสีมันบ่ขึ้น ผมต้องใช้ตอไม้ดู่ ตอไม้ประดู่เลือด หรือว่าเพิ่นเอิ้นไม้ประดู่ดง อยู่ไสล่ะ ตอมันกินพอเราไปแล้วอยู่ไสล่ะ
ไปหาคน
พุ่น เอา อ้อยอยู่พุ่น ไปหาคนเอาเหยียบตายตัวที่ได้มา
โอ้ นี่
ซุ้มตอที่เขา ที่มันตายแล้ว
เขาเอิ้นว่าฮากไม้
อันตายแล้วบ่ต่ำกว่า 50 ปี ความนี้บ่แม่นว่าตายแล้วซื่อๆ
เอามาเฮ็ดเป็น
อายุอะ
แม่น ไผก็มันสิอันเน่าเปื่อยเนาะ
ครับ แม่น ขุดมา กลนมา กลนแล้วบ่ทันได้ไปเอาก็มี บ่มีเวลา
ขิกขอแต่ละตัวของไอ้อ้วนนี่ คือนำมาจากฮากไม้ แล้วซั่วสิเอามาเหลาได้แต่ละอัน เนี่ย ก็คือบ่ได้ใช้เครื่องกลึง
บ่มี บ่มีครับ มีแต่เครื่องกลึงไม่มี
มีดโต้อย่างเดียว
มีดโต้อย่างเดียว ละเอียดบ่ละเอียดก็ขออภัย เพราะว่าได้ส่ำนี้แหละ ฝีมือก็ได้
เป็นงานทำมือ
ครับ ทำมือหมด โดยแท้ มือทุกอย่าง เนี่ย ไอ้ที่เฮ็ดมาเนี่ย
นอกจากขิกขนาดน้อย มีแบบใดอีกบ่
ตอนนี้ขอไม้ไผ่
ขอไม้ไผ่
ขอไม้ไผ่นี่
กำลังเฮ็ดอยู่
อันผู้ข้าเฮ็ดบ่ทันแล้ว เออ สิเคาะให้ฟัง
ขายจังใดไอ้อ้วน
ขอไม้ไผ่นี่สิครับผม
แม่น
ขอไม้ไผ่เนี่ย ถืกดิ 400 คู่หนึ่ง
เตี้ย
ถืก
แล้วความ
เฮ็ดยากบ่
เออ
การเฮ็ดขอไม้ไผ่น่ะ ซุมนี้ หน่วยนี่มันต้มแต่โดนแล้ว ต้องเอามาต้มก่อนดิ เฮาต้องเอามาต้มใส่น้ำเกลือ ต้มอย่างขี้ไล่ 2 ชั่วโมงพุ้น ให้เนื้อไม้มันสุก ถ้าเนื้อไม้มันสุก ไม้มันสิเหี่ยวเข้าโดยที่บ่มีรอยแตกร้าวนี่
จ้ะ
เออ แล้วมอดก็บ่กินเนี่ย นี่คือเสียงของเพิ่น นี่ อันมันใหญ่โพดมันคัดเนาะ นี่คือเสียง อันนี้มันบ่งามดอก ว่าได้ต้มแล้วก็ได้ดันเฮ็ดลุยตนซาดมัน ว่าเพิ่นว่า พี่มันค่อยแม่น พี่ พี่ นี่
เอ้า อันนี้เสียงม่วน
เสียงม่วน
อ้าว นี่คือเหลือแต่ใส่ลูก นี่คือแล้วแล้วนี่ นี่
เสียงอันว่างหันมันเสียงคือขอล้อ
แม่นครับ นี่ตนมันหวานได้ต้มแล้ว ผมได้เสียดาย ผมเสียดายต้ม มันเป็นยอดไม้ยอดไรแล้ว ผมตัดมาแล้วผมเสียดายต้ม ผมก็เลยต้ม
ไม้ไผ่ที่เฮาเลือกมาเฮ็ดมันคือไม้ไผ่อีหยังมัน
ไม้ไผ่ป่าครับ
ไม้ไผ่ป่า
หนามหลายเป็นตาหน่ายพุ้นน่ะ มวนเอาพุ้นน่ะ อยู่ฟากป่าบักเหงาพุ้นน่ะ หนามเฮ็ดแต่ยัน
ไม้ไผ่ป่ามันสิมีความหนาแม่นบ่
มันมีความหนาครับ แล้วก็มีความเหนียว
ขอเบิ่งท้องมันแน่ ท้องเทียท้องจอน่ะ
ท้องคนหรือว่าท้องอันนี้
ท้องคนนี่มันใหญ่อยู่แล้วเพีย
โอ้ ตีดังปุ้งปุ้งปุ้งเนี่ย ปานตีของตี
เขาอิ่มไหม
จ้ะ
นี่ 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 นี่
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคนมักขอแบบไม้ไผ่เนาะ แล้วความทนทานในการใช้งานมันโดนปานใด
ห่วย
มันท่อกับไม้แก่นบ่
คันเว้าเรื่องความทนทานว่าติ ที่ผมแขวนมาเนาะ
ครับ
ก็พอๆกับไม้แก่นพุ้นแหละ คันว่าบ่เก่งก็ไม้แก่นอีกอะ ขอไม้ไผ่นี่แม่นหนัง คือว่ามันฟู มันเบา มันฟูน้ำ คันแห้งมาเนี่ยมันเบาๆนึงเนี่ย ขอไม้แก่นนี่มันสิหนักตลอดครับ มันบ่เบา แม่นว่าสิเบาปานใดก็ช่าง คันเฮ็ดหน่วยต่อหน่วยใส่กันนี่ มันสิหนักกว่าขอไม้ไผ่ฮอดสามเท่าพุ้น อันนี้ก็บ่ถึงขีดนี่ ไปการันตีอยู่คอควายผม จักหน่อย
ตัวละ 400 หรือว่าตัว
คู่หนึ่งครับ คู่ละ 400 บาท นี่
ก็ตก
นี่ บักใหญ่เท่อเลยนี่ นี่
ตกตัวละ 200 พี่น้อง
นี่ครับ
คุ้มค่า คุ้มราคา
แม่น
ที่มันยังดังเป็นอันนั้น เราบ่ได้เจาะ
แม่น บ่ทันมีแผล
บ่ได้มีแผล ถ้ามีแผลแล้วเจาะหูเรามัน
แผลเฮ็ดให้หยัง เฮ็ดให้มันห่าว การที่เฮ็ดขอได้ ที่เฮ็ดฮูแผลได้ก็เฮ็ดได้ต่อเมื่อว่าไม้มันอยู่ ถ้าไม้มันบ่อยู่ ถ้าไม้บ่อยู่นี่ เฮาไปเฮ็ดฮูแผลนี่ แตกมุ่นหมด แพนี่หยังวะติ คือว่าเฮ็ดแล้วๆ มันบ่ดัง เฮ็ดทุกทาง เฮาเฮ็ดตามสูตรของเฮาแล้วมันบ่ดัง ถ้าขอบ่ดัง เฮาจำเป็นต้องเจาะแพ สูตรของมัน มันเป็นจั่งซั้น
เอามาสมมึงดู
ครับ
สมใกล้ๆ ให้
โอ้ย มื้อวานนี่หมู่เจ้าก็บ่มาเนาะ มื้อวานนี่สามคู่พุ้นน่ะ
เด้อ
ขอใหญ่อะ
โอ้ พี่น้อง
ไปหมดแล้ว
ออกไปเบิดแล้ว
มาเอาเฮือนนี่ เขาเจ้ามาเอากลับบ้าน
เขาเจ้ามาซื้อไปเบิดแล้ว
แม่นครับ
ก็เป็นเครื่องประดับของงัวควายเนาะ
แม่น เครื่องประดับของงัวควาย ประดับร้านอาหาร มื้อวานนี่เพิ่นเอาไปใส่ร้านอาหารเด้
เด้อ
เพิ่นว่า เพิ่นอยากได้ เพิ่นว่ามันเป็นขอ เพิ่นว่า ขอเงินขอทองเข้าบ้าน เพิ่นว่าจั่งซี้ ที่เพิ่นมาเอาไปหลายๆ คู่
ใส่แล้วก็หรูหราเด้อ มีชนชั้นนะ
ว่าหนึ่งหันการไล่อุ้ยขาดปดไปซื่อๆ
เพราะว่าเพิ่นว่าอยู่ในคอกควายผมก็มีแต่ขอไม้ไผ่นี่ล่ะ
แม่นอยู่
มาจ้ะ เขามาเบิ่งกันใหม่จ้ะ
มีแต่ขอไม้ไผ่ แล้วก็พูดว่าอันอยู่ในคอกควายผม ณ ตอนนี้ ณ เดี๋ยวนี้มีแต่ขอไม้ไผ่
ตอนนี้ยังบ่มีอัน
เป็นหยังค่อยว่าขอ เป็นหยังค่อยมีขอไม้แก่นเพิ่นมาปลดเอาไปหมดแล้ว
แต่เหลือแต่
เพิ่นมายาม เพิ่นมาหาจังซี่ เพิ่นว่า โอ้ย อ้วนบ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดไว้จักอัน เพิ่นอยากได้ก็จำเป็นต้องได้ปลดอยู่คอให้เพิ่น เพิ่นว่าเอาที่หลังค่อยขัง เพิ่นว่าเอาขังก็ขังครับ ก็จะคิดว่าจังใด ก็ได้ปลดให้เพิ่นไม้แก่น บัดนี้บ่มีไม้สิเฮ็ดเด้ไม้แก่นมัน มีแต่ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ก็เฮ็ดยากบ่แพ้ไม้แก่นคือกัน แต่ว่าเฮาสิขายส่ำไม้แก่นมันเป็นไปบ่ได้ นี่มันเป็นไปบ่ได้ที่เฮาสิขายส่ำไม้แก่น แต่ว่าเพิ่นว่าเสียงมันน่ะบ่ได้ย้านเลยส่ำไม้แก่นน่ะ ส่ำขอไม้แก่นน่ะบ่ได้ย้านเลยเสียงมัน
ดีอีกพร้อมคือเวลามันถืกน้ำมันลอยเนาะ
<laughs> มันลอยน้ำ
มันเบาครับ
มันเบา
มันเบา
จักหน่อยหมู่พี่น้องสิเห็นดอก ผมเอาควายนอนน้ำนี่ ขอลอยน้ำเบิดซุหน่วย
อันนี้ก็คือ
นี่ถือ อันนี้มันงามเนี่ย มันพอดีน่ะ ซุมอยู่ในคอกควายผมมีแต่บักใหญ่ดิ มันคาศอกเนี่ยแต่ละหน่วยอ่ะ คืบกว่า คืบกว่า อันนี้มันบ่พอคืบ
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
นี่คือขอ
งานฝีมือ
หาวบ่หาวฟังเสียงเลย เสียงเพิ่น
เขารับเอาวิธีเฮ็ดมาจากอันคนโบราณนั่นจ้ะ
แม่นครับ
แม่นจ้ะ
ถ่ายทอดกันมาเป็น
เป็นรุ่น
เป็นรุ่น
ถ่ายทอดวิชาภูมิปัญญา
ความหาวของมัน
ชาวบ้านมาแบบเป็นรุ่นๆ อีหลีได้จ้ะ
ถ้าขอบ่หาว อันนี้ก็ดังคือขอรอ ผู้มักเสียงนี้ก็มัก เออ สาธิตไปเรื่อย อันนี้มันบ่ทันแล้ว
ครับ
อันนี้ก็ไม้ไผ่ป่า แต่บ่ทันได้มีหยัง บ่ทันแล้ว ยังไม่สำเร็จ
ยังแค่ว่าเอาขึ้นมาไว้ให้เป็นรูปร่างซื่อ
ยังบ่ทันได้เสร็จ ต้มไว้แล้ว เนี่ย เฮ็ดพร้อมกัน เฮ็ดพร้อมกัน แต่ว่าเพิ่นมาเอาคู่มันไปแล้ว นี่ ที่เฮ็ดไว้
โอ้ พี่น้อง
ยังบ่ทันแล้วเด้ครับ ยังบ่ทันแล้วเด้
เงิน 400 ได้สองตัวพี่น้อง
เงิน 400 ได้สองตัว ส่งฮอดของกันได้เฮียนคือกัน
คุ้มค่าอยู่
สองตัว
รับประกันเสียงพร้อม
สองตัว บ่แม่นตัวน้อยเด้ ตัวบักใหญ่
ตัวบักใหญ่
รับประกันเสียงพร้อม
แขวนได้ทั้งงัวทั้งควายเนาะ
แขวนได้หมดทุกอย่างครับ
จ้ะ
งัวควายก็แขวนได้ มันสำหรับผู้มัก ผู้มัก
แม่นจ้ะ มักแล้วก็คือเฮาเลี้ยงเป็นฝูงไง พี่แหลม มันสิจับเสียงได้ง่าย
รสนิยมในการเลี้ยงควาย
ปีกายนี่เฮ็ดให้อาจารย์โรงเรียนใดเนาะ ลืมชื่อลาว ลาวเอาไปตีกับโปงลางน่ะ เอาไปตีกับกลองลำมะนา เอาไปคู่กับกลองลำมะนา อ้วนเฮ็ดแข็งแรง แข็งแรงให้เด้อว่าซั่น เลยเฮ็ดให้เพิ่นแข็งแรงคือกัน กับอันก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก ทีแรกเพิ่นว่าอันป๊อกป๊อกกันเพิ่นน่ะมันดังแฮง มันดังค่อยโพดเพิ่นว่า
จ้ะ
มา บ้าผมก็มีแต่ขอไม้ไผ่นี่แหล้วครับ เอามาลองเด้อ เอามาลอง เพิ่นก็เคาะขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เท่าซุมื้อนี่ ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
โอ้
ก็อันนี้แหละนี่ ที่เฮ็ดให้เพิ่นไปเป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกนี่
สาธิต
เนี่ย
โอ้ ดังแฮง
เพิ่นก็วางซั่นล่ะ เว้านำเพิ่น เพิ่นซื้อนำ
เชิญผู้ข่อยนั่งเถอะ
ฮะ
เชิญผู้ข่อยนั่งเถอะ
รู้กันหน่อย อ่ะ เชิญ บาดนี้เชิญ
โอ้ย พี่น้อง
ยังมาพอดี
น้องออกไปญาติออกจากปากแม่มันได้ท้อกำปั้นนี่แหละ ไอ้พ่อไปต้มแล้วมันผู้ขานอนหลับเมีย
พี่น้องเซาคิดฮอดไป สมอยากกันว่าเห็นไอ้อ้วน ไอ้อ้วนไปจับบัดนี้ เห็นคักเห็นแน่เด้พี่น้อง
ไอ้อ้วนซื้อขอแน่ คำว่าขอ คันเราบอกไอ้อ้วนว่าขอ ไอ้อ้วนต้องเฮ็ดให้ขอใหญ่หรือขอน้อย เพราะว่า เอาขอน้อยเด้อ ไอ้อ้วนบ่เอาขอใหญ่ อะ ดังปิ๊กปิ๊กกัน อ้าว ขอดังปิ๊กปิ๊ก บ่แม่นแล้วเด้ว่ะ
มันขิก
เป็นขิก
บัดนี้ผมก็ส่งไปบัด
เออ
ไอ้อ้วน บ่แม่นขอแบบนี้ เออ ส่งขอไปให้อะ
เออ
บ่แม่นขอแบบนี้
เราต้องแยกว่าอันนี้คือ
เออ นี่คือขอ นี่ คำว่านี่คือขอนี่
เออ
จ้า นี่คือขอ
อันนี้คือขอ
อันนั้นคือขิก
อันนี้ดังปิ๊กปิ๊กนี่คือขิก
เออ อันนี้คือขิกเนี่ย
จ้า ขิกเนี่ย
อันนี้คือขิกเด้อพี่น้อง
คือขิก
อันเป็น
อันนั้นคือขอ
อันนี้คือ
อันเป็นคือระฆังเนี่ยเป็นขิก ถ้าเป็นยาวๆเนี่ย
ลูกตีข้างสองข้างเลยให้เอิ้นว่าขิก
แม่น
คันลูกอยู่น้องไหนหน่วยน่ะเอิ้นว่าขอ เออ นี่ครับ คือขิกกับขอ
อันนี้มันจะเป็นตัวน้อยๆ กระจิ๋วหลิวจิ้วริ้วแบบ
ขิกขัน
ขิกขอ ขิกขัน
เสียงมันแบบเล็กๆๆๆ น่ารักแต่ว่า ขอแน่เด้ออันนี้
เอาติล่ะ
สิไปใส่ให้ไอ้คำแพงหน่อย
เอาโลด
ขอได้พี่น้อง บ่ได้ลักอันนี้ขอ
เอาโลด
ป๊าดพี่น้อง ผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายๆ มาโลดจ้านี่ ไอ้อ้วนมื้อนี้เราเฮ็ดแบบจุใจให้พี่น้องเฮาจ้า เพราะว่าถามว่ามันพอส่งบ่ เราเฮ็ดแต่ละเทื่อบ่พอส่งจักเทื่อพี่น้อง
บ่ได้นั่นขาย มันก็มี
จ้ะ
อยู่ในนี่มันมีผู้เอา เพิ่นเอาคนหนึ่ง ยังบ่ทันได้เอาใส่กล่อง มื้อแลงก็เอาใส่กล่องให้เพิ่น เพราะว่ามื้อเปิดเทอมมันต้นเนาะ โอนอิหยังก่อน มื้อเปิดวันหยุดนะ มื้อวันหยุดเบิดน่ะนะ มื้อเบิดวันหยุด
วันที่ 3 เด้
จังค่อยจะเอาไปส่งลาว
โอ้
วันนี้มีพี่น้องอีกคนหนึ่งอยู่สุราษฎร์ธานี โทรมาสั่งผมนี่แต่โดนแล้ว ณ ตอนนั้นผมคาเฮ็ดนา
พี่น้องฝั่งลาวเฮากะ
ผมคาเฮ็ดนา ผมก็เลยบ่ได้เฮ็ดส่งลาว บัดที่นี่บัดผมเฮ็ดแล้วแล้ว ผมบัดเฮ็ดเบอร์โทรลาวเสีย อันเนี้ย ก็สิเสียนี่ ไก่เคียของผู้ค้าขาด
สมุดเล่มนี้ยังอยู่คือเก่าอยู่
อยู่ตัว บัญชี
ข้อยจื่อได้อยู่สมุดเล่มนี้
ที่
บัญชี
เนี่ยมันมาเปิดหาแล้วมันบ่เหลือเนี่ย เพราะว่าใบอันมันขาดออกที่เขียนชื่อเพิ่นไว้ ก็เลยว่าให้เพิ่นถ่ายเพิ่นติดต่อกลับมาอีกหั้นนะ
อันขอเบรกเวลาได้บ่ แต่ว่าบ่ออกชื่อเด้เนี่ย
หยัง
วันที่ 3 สิงหากลองยาววงเต็ม อยู่ภูผาม่านเด้อ
ติ
จ้ะ เริ่ม 9 โมงเช้า
แก้บนติ
บ่รู้ละอันนั้น แต่ว่าเพิ่นเขาเจ้าเอาเต็มวง
ติ เอาเต็มก็เต็มตัว
ไอ้อ้วน
ฮอดล้น ควายดอน คันผู้ข้าไปนี่ล้นเลยล่ะ
ไอ้อ้วนควายดอนรับงาน
วันที่ 3 นี่ติ
วันที่ 3 ที่จะถึงนี่แหละค่ะ อีก 2-3 วันนี้เลย
เลี้ยงควายบ่พอพี่น้อง เฮ็ดขอล้อ เฮ็ดขอหลอด เฮ็ด
บ่ทันเนี่ย บ่ยังมีผู้แจ้งมาดิล่ะ
เข้ามาติงๆ อยู่นี่
บ่พอ
ติ
เออ ไปเฮ็ดอย่างอื่นพร้อม
อัน รับงาน ชีวิตของไอ้อ้วนควายดอนกับน้องอุ้ยนี่สิวนเวียนอยู่คล้ายๆ กันจ้ะ แต่อุ้ยเฮ็ดขิกเฮ็ดขอบ่เป็น อุ้ยก็สิเลี้ยงควายแล้วก็รีวิวไปล่ะจ้ะ
เจ้าเฮ็ด
แต่ว่าพบพ้อกันได้เด้อวันที่ 3 สิงหาที่จะถึงนี่
เจ้าอ่อน
อยู่ภูผาม่านสิพากันไปเล่นกลองยาว
เจ้าเฮ็ดขิกเฮ็ดขอบ่เป็นกระทั่งแล้วเจ้าไปเก็บเห็ดเป็นอยู่
เนาะ
เจ้าใครก็ข่อยอยู่ ข่อยไปเก็บเห็ดบ่เป็น
เบิ่ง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 ลูกน้อยมาแต่ไสพุ่นน่ะ
เอามาแล้ว ลูกน้อย สี่ตัว เอาลูกตัวใดเนี่ยเนี่ยไอ้อ้วนพุ่นน่ะ โอ้ย ควายน้อยมาแล้ว
ก็
ของไผเนี่ย
เอาของตะวันฉายตัวขาวๆ นั่น
โอ้ ลูกตะวัน
เป็นขี้กระตือกหัวกระฟื้นนั่น ขาขี้กระตือกหัวก็ไห้หัวก็เห่านั่น อันนี้ลูกของพ่อโอดดอกนี่
โอเค
ของพ่อโอดดอกนี่ ลูกนางเต่า ตัวน้อยซื่อๆ ที่ขวนข้อขวนแรงเลี้ยงไปเหมือนกันล่ะ
เอาไอ้อ้วน ป้าสวนฝากมาถามมา ฝากควายให้แม่ลูกอ่อนแล้วมันน้ำนมบ่ค่อยมี ฝากให้มาถามเจ้า ข่อยเลยบอกว่าให้ไปซื้อยาสตรีนี่สิงเห
เออ ยาสตรี
เจ้ามียาหยังอีกบ่
ฮะ
เจ้ามียาหยังสิเสริมให้เราอีก
บ่มี บ่มี มีแต่ยาสิงเหเท่านั้นล่ะ
เราบอกให้เจ้าไปกรอกให้พร้อม
เจ้าไปกรอกให้เรานำแน่
โอเค
ข่อยออกไปตลาดข่อยสิไปซื้อ
ที่
เฮาได้ยามาก่อน
เอา เราบอก เราคือว่า เราว่าสิบอกข่อย ข่อยไปกรอกยาขี้กระตือกให้ เราคือบ่วางเลย ควายเราเป็นขี้กระตือกติ
เออ
แม่นอยู่ดอก
เดี๋ยวเอาสิ ให้ซื้อยาอีหยังมาให้เนี่ย ขี้กระตือกพร้อม
ครับ
ขี้กระตือกพร้อม
สตรีสิงเหพร้อม
น้ำนมพร้อม
ขี้กระตือกเอายาหยังไอ้อ้วน
ฮะ
ให้เอายาหยังฉีดก็ถืก
ฉีดถืกเบนเทลครับ เบนเทล
ไปซื้อร้านใด
ไปซื้อร้านสวนก็ได้
แถวบ้านเฮาก็ร้านสวน
ร้านสวนก็ได้ แล้วก็ร้านนั่นภูเวียงการเกษตรก็ได้
แต่สำหรับทางอื่นที่เพิ่นสิซื้อก็คือไปร้านขายยาพวกไอ้นี่แหละจ้า
ร้านขายอุปกรณ์เลี้ยงสัตว์นี่ล่ะ สินค้าการเกษตรนี่ล่ะ
สิมีแน่อยู่ซุร้านจ้ะ
มันก็สิมีอยู่ อันสวนนี่ก็ภูเวียงเนาะ คันอยู่ร้านอื่นก็อยู่จังหวัดอื่นก็สิร้านนั่นล่ะ ร้านขายหัวอาหาร ขายวัคซีน ขายหยังนี่นะ ก็สิเป็นร้านของมึง เอาแม่มึงไปไสละบัดนี้
เด้แม่มัน
มันแล่นมาจากตัว
โอ้ย มันงออยู่พุ่นน่ะ อยู่ฮ่มพุ่นน่ะ มันบ่ได้ยินเสียงอยู่
มันของดีนั่น เดี๋ยวสิไปปลด
มันเป็นหยัง มันจะเข้าฮ่มกินน้ำติ
อยากมากินหญ้านำแม่นี่ นี่ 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 โอ้ เกิดติดนิสัยเนี่ย
ควายเรา
อยากมากินหญ้านำแม่นี่
ควายอยู่นี่จักตัวเกาะ
เจ็ดตัวครับ
เจ็ดตัว
อยู่โคกจักตัวบัดนี้
อยู่โคกก็ 15
7 กับ 5 เอา 7 กับ 15 เป็น 22
22 ตัวพอดี
เดี๋ยวข้อยสิปรับหน้ากล้องหันมาหาเฮาจักหน่อย แต่พี่น้องสิบ่เห็นหน้าเฮา
หน้าพ่อใหญ่วัดเนี่ย ให้เขาแฮงอยากเห็นพ่อใหญ่วัด ให้เขาเห็นพ่อใหญ่วัดเนี่ย
แต่ว่าบ่รู้ว่าสัญญาณเป็นจังได๋เด้อพี่น้อง บอกมา
สัญญาณอุ้ยเด้ ขาดๆ หายๆ จนได้
บอกมาสู่ฟังหน่อยจ้าว่าสัญญาณดีบ่
ตอนนี้อยู่พิกัดบ้านบุ่งแสง
ตอนนี้อยู่บ้านบุ่งแสง บ้านไอ้อ้วนควายด่อนจ้า อาสมไอ้อ้วนควายด่อนจ้า
โอ้ เตรียมวงว่าติ โอ้ย
เออ เออ เออ
โอ้ โอ้
ให้เจ้าถอยหน้าถอยหลังแล้วพอหน่อไม้ที่บัดนี้ บัดนี้หน่อไม้ที่บัดนี้
ทางก่อนเจ้าเนี่ย
<laughs> เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ติดตามคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวลูกควายของช้างอุดรพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ